เปิดสเปคหนุ่มอั้มพัชราภาย้ำชัดไฮโซนินเป็นแค่เพื่อนกัน ครองตัวโสดมาพักใหญ่แล้วตั้งแต่เลิกรากับอดีตคนรักเก่าแต่ซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาก็ไม่มีเบื่อไม่มีเหงาแม้ก่อนหน้านี้จะมีภาพคู่นักแสดงสาวบีมาติกาเกี่ยวก้อยสัญญากันดิบดีเรื่องนี้อั้มได้ชี้แจงว่าวันนั้นไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยพระแม่มาติกาวันนั้นถ่ายรูปกับบีพอรู้จักกันอยู่แล้วตอนหลังถึงรู้ว่าถ้าขอพรต้องขอจากพระแม่มาติกาถึงได้แฟนวันนั้นยังไม่ได้ขอแต่คิดว่าพระแม่ต้องทำงานได้แล้วตอนนี้เขารู้เรื่องแล้วว่าแนวไหนพระแม่ต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนั้นแล้วสเปคเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนขอคนดีขึ้นมาหน่อยอยู่ด้วยกันนานๆไม่ได้ชอบคนหล่อมากนะปีมังกรไม่เคยเหงาเลยตั้งแต่โควิดอยู่บ้านเมื่อก่อนไม่ใช่คนที่อยู่บ้านออกทุกวันกลายเป็นว่าตอนนี้อยู่บ้านก็มีความสุขนะได้ทำหลายอย่างที่ไม่เคยทำปลูกต้นไม้ดูแลน้องหมามีเวลาให้กับพ่อแม่เยอะมากๆสถานะตอนนี้มีคนคุยหรือยังอั้มบอกว่าไม่มีจริงๆมันมีก็ดีถ้ามีแล้วคุยรู้เรื่องพูดไปในทางเดียวกันเข้าใจตรงกันไปไหนไปด้วยกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันมีแล้วดีกว่าแต่กลัวว่าถ้าเข้ามาขอให้ดีอย่างที่เราคิดต้องการอย่างนี้ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองถ้ามาเริ่มต้นใหม่เขาจะปรับปรุงตัวไม่เอาเอาที่ทุกคนรู้ก่อนว่าเขาดีจริงๆไม่ชอบคนเพียบพร้อมด่างพร้อยยิ่งดีส่วนความสัมพันธ์กับไฮโซนินอั้มยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันจริงเดี๋ยวจะไปต่างประเทศด้วยกันทุกคนเข้ามาก็เป็นเพื่อนกันหมด